ฉันคาราบาว คือฉันเอ็มฉันฉันคาราบาวแล้วก็นั่งนั่งอยู่เฉยๆนั่งฟังนั่งฟังบรรยายเจ้าคู่ของท่านแล้วก็ถูกแก่ผมว่าเออใช่ว่ะคือไปที่กินเอ็มอ่ะกินเอ็มกินคาราบาวพวกพวกกรรมกรนะต้องทำงานขับรถอะไรพวกเนี้ยพวกก่อสร้างอะไรพวกเนี้ย
เออ
แกแกงงไงบอกพระพระพระทำงานอะไรบอกฉันคาราบาว บอกนั่งฟัง นั่งเฉยๆคือเป็นพระจะกินอะไรอ่ะก็กินน้ำป่ะจะฉันน้ำป่ะน้ำพวกเนี้ยใช่ไหมเที่ยงแล้วจะไปกินข้าวได้หรือไงล่ะก็ต้องกินน้ำพวกเนี้ยเจ้าผมก่อนให้ผมกินประจำวันหนึ่งสามสี่ขวดกินตอนหลังเลิกแล้วมันผมไม่มัน
เชิญ เจ็บ
ไม่ได้กินหลังๆก็ไม่ได้กินแล้วนะครับ ทีนี้เทคนิคนะ อ่าใครมี เทปเส้นเส้นเสียงอะเส้นเสียงของวัดธรรมกายก็เคยอัดไว้นะผมอัดเดี๋ยวผมจะไปหามีหรือเปล่าในคอมผมอ่ะ เอ่อมันเป็นวิชาแปลวิชาแปลของประโยคสองเนี่ยเขาจะอ่านคำบทอย่างเงี้ยให้เราอย่างพี่พี่เอกแปลได้แล้วผมบอกนะไพโรจน์แล้วอย่าไปทิ้งนะครับคือถ้าเราทิ้งก็ลืม ลืมครับรับรองเดี๋ยวแปลไปเรื่อยๆแปลไปเรื่อยข้างหน้าลืมเคยแปลได้แล้วเดี๋ยวมันจะลืมนะเพราะฉะนั้นหาเวลาคือจัดเวลา นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นผมเนี่ยผมสมัยผมเรียนเนี่ยผมจะดูตื่นมาเนี่ยผมจะดูเทปทวนสมมุติผมแปลได้แผ่นหนึ่งแล้วไหมแบบเนี้ย
สวัสดี ทีนี้วิทยุเป็นวันต้องไป
มันจะมีเส้นเสียงอยู่อ่ะเป็นเทปผมก็จะเปิดนะครับผมก็จะเปิดฟังเปิดฟังกันกันสมมติผมแปลถึงหน้าสิบผมก็จะผมก็จะทวนมาถึงหน้าสิบผมก็อยู่นะครับแล้วผมแล้วผมก็ แปลไปเรื่อยแปลไปเรื่อยเมื่อแปลไปถึงหน้ายี่สิบผมก็จะทวนทุกวันถึงหน้ายี่สิบอันนี้ไอ้เรื่องต้นๆเนี่ย พอเราแปลก่อนจะไปสอบเนี่ยต้องเป็นร้อยรอบมั้งออกมาจำได้เลยอ่ะคือมันไหลไปเลยเหมือนเราฟังเพลงเลยนะครับก็คือเขาเขาจะแปลเขาเรียกเป็นภาษาให้เราเราเป็นการทวนพี่เอกต้องไปทำนั้นแล้วอ่านเองก็ได้เนี่ยลงนะลงนะท่านอ่านเองแต่ถ้าแปลถึงไหนท่านก็อ่านถึงนั่นแล้วท่านก็เปิดฟังตอนเช้านะครับแต่ว่าแรกๆอ่ะเราเราเปิดช้าสมัยก่อนนั้นเป็นเทปนะครับก็ได้ยินว่าในเมืองชื่อว่าสาวมันจะช้าหน่อยแล้วแรกๆนานๆนานเข้าห้าหกรอบเจ็ดแปดรอบเป็นเดือนแล้วมันจำได้แล้วผมเริ่ม
ยืด
speed มันไอ้ก่อนที่สเบลมันจะมีตัวขันถ้าขันเข้าเนี่ยมันจะไหว ถ้าขันออกมันจะยานมันจะช้าผมก็ขันเข้าแล้วคือมันมันเริ่มจำได้แล้วไงเริ่มจำเรื่องได้แล้วไวเลยอ่ะได้ยินว่าในเมืองชื่อว่าสาวัตถีพระติชื่อว่ามหาสุวรรณผู้ฟังมันมันไวๆเลยอ่ะก็คือมันจำได้แล้วอ่ะคือมันชี้เราสามารถเราสามารถชี้บาลีตามคำแปลได้แล้วผมก็จะเริ่มไหวแล้วเดี๋ยวนี้ ในในโนโทรศัพท์ก็เร่งได้ มันมีมันมีโปรแกรมใช่ไหม
มีเรื่อง
เรา พอเราแปลคล่องเราก็เร่งเอาเร่งเอาเป็นการทวนการลืมต้องต้องทำแบบนี้ครับไม่งั้นรับรองได้ครับพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกแปลไปเรื่อยๆข้างหน้าพี่เอกลืมแล้วสเปซสปะผมเอามาให้เขียนเขียนเขียนไม่ค่อยถูกแล้วลองนะพี่โรจน์เหมือนกันนะรับรองนะถ้าไม่ทวนนะเสร็จทุกรายนี่ถ้าผมทำได้ประโยคเก้าเพราะผมทำแบบนี้วิชาแปลผมทำแบบนี้เลยนะครับผมทวนตลอดแล้วผมแปลได้
อย่าลืม
ภาคหนึ่งแล้วเงี้ยผมก็จะทวนภาคเนี้ยภาคห้าแล้วผมก็ไปแปลภาคหกให้อาจารย์ฟังแปลภาคหกได้สิบแผ่นผมก็จะทวนไปถึงภาคหกสิบแผ่นอยู่อย่างเงี้ยทั้งปีเพราะฉะนั้นเล่มแรกเนี่ยเยอะมากผมเลยบอกว่าเป็นร้อยอ่ะ จนขี้เกียจติ๊กอ่ะเมื่อก่อนนี้รอบนึงผมจะติ๊กปึ๊บ มันเยอะจัดอ่ะคือมันโอ้โห ร้อยมั้งนะแรกๆแต่ว่าไอ้เล่มเล่มหลังๆมันเริ่มน้อยใช่ไหมอย่างมดมีสี่เล่ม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 สี่มันจะแปลไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าเราไล่ตั้งแต่เล่มหนึ่งไปใช่ไหมแต่ถ้าออกเล่มหนึ่งมาเนี่ยสบายเลย
ฮะ ได้ไปกี่เล่ม ครับ
โอ้เลยบอกได้แน่นอน
ฟังมากที่สุด
นะครับคือเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นเล่มที่ยากยากแล้วก็ประโยคแบบเยอะก็พยายามครับช่วงนี้ต้องใช้ฉันทะ ฉันทะ
พอพอใจ
อย่างแรงกล้านะใช้อิทธิบาทสี่เลยอิทธิ แปลว่าสำเร็จบาทปาทะบทบาทถึงเนี่ยอิทธิบาทสี่อ่ะบทบาทแห่งความสำเร็จอ่ะเนี่ยพุทธเจ้าตรัสไว้เห็นไหม อันดับแรกเรียนบาลีมีฉันทะมีฉันทะก็ไม่พอฉันทะคือความชอบใจใช่ไหมว่าจะเรียนเราฉันทะวิริยะมีความเพียร ต้องเพียรครับดูหลายรอบจิตตะต้องดูสอดส่องดูไอ้ตัวที่มันสับอะไรวะเนี่ยทำไมมันขึ้นอหังอ๋อมันเป็นนี้นะ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาตรวจสอบดูอย่างนั้นคือตรวจสอบคือทวนน่ะต้องไปทวนใช้ใช้ทำได้คำสอนของพระพุทธเจ้าสำเร็จอิทธิบาทสี่บทบาทแห่งความสำเร็จน่ะจะใช้ตัวนี้นะครับ เอาละครับอันนี้ดูดูต่อนะครับ อ่า ผมแปลเพิ่มอีกนิดนึง ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ยาก นะครับตัวนี้ไม่ยาก ทีนี้เรารู้แล้ว คือเราเราเรียนเนี่ยคือไม่ได้เรียนไหนเลยนะเรียนธรรมะของพระเจ้าแปลให้ฟังแล้วมโนฟังมาธรรมาแล้วใครเอาไปปฏิบัติก็ใช้ได้แล้วนะตถาคตเป็นเพียงผู้บอกนะผู้ปฏิบัติคือเราอันนี้ เราเรียนไม่ได้เรียนอะไรเรียนกับประวัติพระเจ้าอีกได้นะครับคือเรารู้แล้วเนี่ยในประโยคเนี้ยที่ที่ที่เขาให้เราเราสรุปง่ายๆว่าพุทธเจ้าเนี่ยประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีอ่ะยี่สิบห้าปียี่สิบห้าพรรษาแบ่งแบ่งประทับอยู่ที่เชตวันเนี่ยที่อนาถบิณฑิก
สิบ
เศรษฐีสร้างอ่ะสิบเก้า
สิบเก้าพรรษา
เก้าพรรษาแล้วก็ของนางวิสาขาที่บุปผารามอีกหกพรรษาเพราะฉะนั้นที่เมืองสาวัตถีเนี่ยพุทธเจ้าประทับ
อีกหก
พรรษานานที่สุดเยอะที่สุดทำไมประทับนานเพราะเนี่ยเพราะสาวัตถีเป็นเมืองใหญ่คือสัพพะทั้งปวงอัตถิมีอยู่คือมีทุกอย่างสัปปายะเมืองเนี้ยนะครับสัปปายะอันนี้ดูต่อนะครับ ดูดูความความ ครับสองท่านนี้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะ
ครับ
นี่ปิแปลว่าแม้
ครับ
อนาถบิณฑิโก
อันว่า
แม้อันว่าอนาถบิณฑิกะ
ว่า ปิณฑิกะ
นะครับแล้วก็วิสาขาปิแม้อันว่านางวิสาขา
แม้อันว่า แม้อันว่านางวิสาขา
นางวิสาขาก็มีวิเศษณะทิ้งไว้ข้างหลังผู้
ผู้ ผู้
ผู้
ผู้มหาอุบาสิกา
มหาอุบาสิกาในอุบาสิกาผู้เข้าใกล้พระรัตนะไหมอุบาสกอุบาสิกาเราแปลเดี๋ยวนะครับ
ครับ
ผู้เข้านั่งใกล้เข้าใกล้เนี่ยอุปะเข้าไปใกล้มั่นนะนั่งใกล้พระรัตนตรัยแล้วไม่ธรรมดามหาด้วย
เป็นมหา
มหาด้วยยิ่งใหญ่ด้วยนะนะครับอุปถากอย่างยิ่งใหญ่แม้ว่านางวิสาขาผู้มหาอุบาสิกานะครับทำอะไรยาคุมภาคคัจฉันติคัจฉันติตัวเนี้ยเป็นยาคุมภาคของสองของของท่านนี้สองท่านนี้ตัวนี้เป็นเอกะนี่เป็นเอกะรวมรวมแล้วมากยาคุมภาคใช้อันติ
ครับ พระสันติ
ไม่ใช้ตินะใช้อันติเพราะว่าประธานสองตัวนะครับคัจฉันติย่อมไปไปไหนนี่อุปัฏฐานัง
สู่ สู่
สู่ที่บำรุง
ที่
เนี่ยอุปถากอุปถากอ่ะมันคำเดียวกันบำรุง
อืม
นะครับอันนี้มันแปลงศัพท์ไปถึงคือคือทำตัวแปลก ไปนะครับสู่ที่บำรุงซึ่งหัก ไอตัวตัวตถาคตสะพุทธเจ้าเนี่ย
สัตถี
นะครับมันเป็นฉัตรถีแต่แปลว่าซึ่ง เขาเรียกว่าหักฉัตรถีหักด้วยอำนาจยุหักหักด้วยอำนาจนอนหนู
เออ
เรียกหักด้วยอำนาจยุปัจจัยนะครับสู่ที่บำรุงแปลว่าซึ่งนะ
เออ เออ
ซึ่งพระตถาคต
โอ้
สิ้นวาระทั้งหลายสอง
สอง แห่งวัน
แห่งวันนิพพัทธัง
เนืองนิด
เรื่องนี้ นะครับตัวประโยคง่าย ประโยคแบบเนี้ยแปลห้ารอบพี่หลอดจำได้แล้วมันเห็นตัวอยู่แล้วเนี่ย
เออ
อนาถบิณฑิโกปิแม้อันว่าอนาถบิณฑิกะวิสาขาปิแม้จำไว้แม้อันว่านางวิสาขานะครับมหาอุบาสิกาผู้มหาอุบาสิกา
วิสาขา เป็นผู้ ผู้
เนี่ยคัจฉันติย่อมไปอุปฐานังสู่ที่บำรุงตถาคตัสสะซึ่ง
ซึ่ง
ตัสสะเป็นฉัตรถีจะแปลว่าซึ่งเขาเรียกว่าแปลหักฉัตรถีลงในคำหักด้วยอำนาจยุ
หลัก ยุบปัจจัย
นอนหนูตัวเนี้ยมันลงยุปัจจัย
อ๋อ
นะครับยุปัจจัยเป็นนามกิจ
อืม
นะครับ
เก่งเลย
มันต้องต้องสิ่งที่อะไรมากให้แปลว่าซึ่งแล้วกันสู่ที่บำรุงซึ่งพระตถาคตวาเลสิ้นวาระทั้งหลายตเวสอง
ซึ่งตถาคต สิ้นวาระ สอง
ทิวสัสสะแห่งวัน
แห่งวัน
นิพัทธังเนืองนี้
เนืองนิด
เนี่ยแปลห้ารอบจำได้แล้วอย่างเงี้ยพี่เอกง่ายนะประโยคเนี้ยประโยคข้างบนเลยผมบอกประโยคนี้มันโคตรยากเลยพอมาเจอประโยคนี้ง่ายเลย
ง่าย แต่ต่อ
คือแปลธรรมดาเลยแม้ว่านาถบิณฑิกาแม้ว่านางวิสาขาผู้มหาอุบาสิกา ย่อมไปนะครับเนี่ยมันตามลำดับเลยสู่ที่บำรุงซึ่งตถาคตก็ตถาคตแล้วสิ้นวาระวาระแล้วสิ้นวาระทั้งหลายหน่อยก็สองสิ้นวาระทั้งหลายสองที่ว่าสัแห่งวันต่อวันก็ได้นิพพัทธังเนืองนิดนะ
แห่งวัน เนืองนิด
ง่ายนะเห็นไหม
ประโยชน์ต่อไปนี้นิดนึง
อ่าอันนี้จะประโยคเดี๋ยวพุก เอาเอาแค่นี้ก่อนแปลแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่าแค่นี้ก็ได้ ให้เพื่อนๆไปหัดแปลมัน
อ่าไม่ไม่ต้องไปฝึกแปลเลยนะครับ ต้องต้องต้องไปฝึกแปลคือ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะพรุ่งนี้ก็แปลเดี๋ยวพี่เอกแปลมาเลยแปลมาถึงตรงเนี้ย ที่ผมแปลเนี่ยถูกที่ลุงลุงแปลตั้งแต่ต้นเลยนะครับวันวันวันถึง
ที่ผมลง
อ่านะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปวันศุกร์วันศุกร์เป็นพระพระใหญ่วันหยุดนะวันศุกร์นะวันศุกร์วันพระใหญ่เป็นวันแม่ด้วยเพราะว่าผมผมต้องไปเข้าเฝ้า
คุณคุณคุณ ไปทำหน้าที่
เขาเขาจะจุดเออเขาจะเปิดพิพิธภัณฑ์วันนักขัตฤกษ์
นะฮะ
อ่าวัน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 วิสาขะวันมาเก้าปีใหม่สงกรานต์เขาก็จะเปิดให้พิเศษโดยปกติแล้วผมจะไปเข้าเฝ้าไปเฝ้าของให้เขาเนี่ย
นี่เข้าทางอาจารย์เลยนะ อ๋อเข้าเฝ้า
เฉพาะ เฉพาะ
เข้าเฝ้า
เอ่อเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ่า
วังนะผมอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ที่เดือที่นั่นเนี่ยผมก็อยู่ในวังนั่นน่ะ
วังเก่า ของพระเจ้าทรงธรรมนะ
อันนั้นสร้างสมัยพระเจ้าปราสาททอง
พระภาษาทองเลย
นะเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวตรงนั้นน่ะเป็นท้องพระโรงเวลาพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเนี่ยมาขึ้นมาทางแม่น้ำป่าสักใช่ไหม
เออ
จะมาไหว้รอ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 พุทธมาทุกปียิ่งยิ่งพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมาทุกปีเนี่ยท่านรักมากเลยถ้าท่านท่านก็จะมาทางเรือแล้วก็จะขึ้นที่ท่าเรือที่ท่าเจ้าสนุกอ่ะแล้วก็จะมาขบวนพยุหายาตราทัพช้างทัพม้ามาเนี่ยแล้วก็จะมาพักเนี่ยมาพักมาพักตรงนี้อยู่ในท้องพระโรงมีมาแล้วมาว่าราชการด้วยคือมาหลายวันอ่ะ
โอ้เนาะ อาจารย์ว่ามันฉากฉากฉากใช่ไหม
กับข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าที่ผมอยู่เป็นข้าราชการฝ่ายหน้าเป็นหญิงฝ่ายใน
เนี่ย
นะครับเป็นที่ประทับด้วย
อาจารย์นะพอ
เหลือที่นี่ที่เดียวที่ผมอยู่อ่ะ
พอพอพวกแขกแขกเข้ามานี่เขาเขาไม่ต้องอ่านประวัติศาสตร์เลยนะ
ครับ เด็กในวัง ผมไม่ใช่เด็กหลังวังนะแล้วมีหลังวังผมเด็กในวัง
เข้าทางอาจารย์เลยนะบรรยายนะ
แล้วผมไม่ใช่เด็กหลังวังผมเด็กในวังผมอยู่ในวัง ของเยอะครับของค่าผมมีคนเข้ามาเขาจับมือผมเลยพี่ อะไร พี่ดูดีๆนะเนี่ย
บอก
ของเนี่ยประเมินค่าไม่ได้เพชรพลอยอ่ะเป็นหมื่นหมื่นล้านนะเอาไปขาย เพชรสยามเป็นดีเพชรสยามแพง
ใช่
แพงกว่าเพชรอีกนะ
ใช่นะ
พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแล้วก็พลอย เอ่อพลอยอัญมณีอะไรต่างๆเอ่อพวกมรกตอะไรพวกนั้นอ่ะไม่มี ไอ้ไอ้คนนั้นคนนั้นเขาเขาเขาทำงานเพชรพลอยเขามอง โอ้
โอ้
เข้ามามาจับมือผมพี่ดูดีๆนะผมก็ไม่รู้เรื่องทำไมอ่ะพี่มันค่าไม่ได้นะ แล้วแล้วเป็นทองเป็นทองแล้วก็ประดับเพชรประดับพลอยเพชรอย่างนี้เลยที่รอยร้อยบาทเป็นเพชรเลย
โอ้โห
ผมเข้ามาทำความสะอาดปึ๊บลุก เพชรอย่างนี้ที่ร้อยบาทปึ๊บ ผมก็กาวแปะปึ๊บ เออไม่ใช่คือทำไมทำไมเจ้าคุณเจ้าวาดให้ผมมาทำเขาไว้ใจ
รักษาของ ไม่ไว้ใจนะต้องไว้
ถ้าเป็นคนอื่นนั้นหลุดมาแล้วไปที่ไปไม่รู้นะ
นะ
เพราะมันเยอะเพราะว่าไอ้ที่หายไปก็มีที่หลุดไปก็มี
ก็เป็น ครับ
มันแหว่งแหว่งไปเยอะแยะเลย
อืม
ตำรวจก็ถ้าผมไปเป็นคนขี้ขโมยเป็นเถระไอ้พวก ขโมยนะเถโรขโมยอ่ะแล้วผมจะรู้ไหม
นะ นะ ไม่รู้
ไม่รู้ผมไม่เอาผมปุ๊บ
แต่มันบาปกับเรามากเลย
หยิบผมไปเอากาวมาแปะไว้ <laughs> ยาก็ยังเก่าครับผมผมต้องทำความสะอาดไงในรอยในรอยด้วยก็เนี่ยมันจะไปดูดฝุ่นอย่างเงี้ยไปเอาไปปัดมันหลุดคือ นั่นแหละแล้วเป็นเป็นเพชรเป็นโอ้โหรอยพุทธบาทเท่ากับรอยจริงอ่ะเป็นทองคำงั้นอ่ะ
โอ้โห
ฝังเพชรประดับพลอยอัญมณีทับทิม
ดีเลย
แล้วก็แหวนของพระเจ้าอยู่หัวเป็นรูปพญานาคประดับด้วยทับทิม วงเบลอเลย
ของคุณต้องมีเทพคุ้มครองเลยอาจารย์
ครับ ครับ ใช่
โอ้โหเลย
ครับ
อ่านแค่ไม่เคยเข้าไปเลย
เข้าไปดูครับเข้าไปดูอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไปพี่หลอดไปแปลมาคือพี่หลอดเอาไม่ต้องไปซีเรียสอะไรพี่หลอดไปจี้
อุทิศ
ไปจี้อุทิศไม่ต้องว่าจะต้องจำให้ได้ให้รู้ว่าอุทิศมันแปลศัพท์นี้ เอ่อแปลอย่างนี้อันนี้คือศัพท์นี้หลวงพี่จี้ไปไม่ต้องยกศัพท์ด้วยรู้ยกศัพท์บ้างไม่ยกศัพท์บ้างแล้วแต่พี่คือพยายามดูจี้ให้ถูกจี้อย่างเงี้ยแปลไปงั้นแต่เราก็ว่าออกเสียงนะตอนตอนตอนผมแปลน่ะผมผมแปลแล้วได้ยินว่าดังลั่นเลยผมอ่ะได้ยินว่าอันว่าเศรษฐีอ๋อยกมาว่าเศรษฐีเอ่อชื่อว่ามหาสุวรรณเอาตัวนี้ตอนไหนอ๋อเป็นผู้มีขุมทรัพย์อ๋อตัวนี้อุตุพิโกเป็นผู้มั่งคั่งก็ชี้ไป
เอาวันนั้นเอามา อัตอัตโท
เป็นผู้มั่งคั่งเป็นผู้มีทรัพย์มากเป็นผู้มีโภคะมากตัวนี้อ่าเป็นผู้ไม่มีบุตรผมไม่ได้ยกศัพท์ตัวตัวตัดผมไม่ได้ยกศัพท์นะผมก็ตัวตัวแต่นี่ผมให้ยกศัพท์คุณจะได้รู้ด้วย
มหาโพโค อพุทธโก ฮะ
นะครับได้รู้ด้วยดีแล้วนะครับคือเราก็จี้ไปในวันหนึ่งอ่าคือตัวนี้อันว่าเศรษฐีนะ เศรษฐีนะเอามาวงเล็บมาเว้ยอุทิศมาวงเล็บเศรษฐีนั้นอ๋อต้องโยกมาดิอ๋อเศรษฐีนั้นก็ว่าไปจี้จี้ไปจี้ไปไปแล้วเออตัวนี้ไปแล้วสู่ท่าที่อาบอ๋อตัวนี้นะหาติดถังอาบแล้วตัวนี้อ่าข้าฉันโตตัวนี้คือจี้ให้มันถูกเพื่อให้รู้ว่า
โยก โยก ที่ยกวงเล็บคือโยก คันตวา
อุทิศแปลศัพท์นี้บาลีคือศัพท์นี้จี้ไปและแบบเนี้ยแล้วหลวงพี่หลอดเอาได้หลายรอบ
ให้จำ
ได้แล้วปุ๊บ เอาอีก จดบ้างอะไรบ้างแล้วแต่เราเราได้หลายรอบ มันจะจำได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้จะ ไวยากรณ์ ไวยากรณ์ก่อนก่อนไวยากรณ์เดี๋ยวให้แปลก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอกแปลแปลทวนก่อนแปลแปลไปถึงเนี่ยพี่เอกไปดูครับ แต่ที่ผมแปล
ปัฏฐานัง
อ่าไปสู่ที่บำรุงซึ่งภาษาโคต้าเนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันศุกร์วันวันศุกร์ก็หยุดวันวันศุกร์หยุดก็ หยุดหยุดก็ไปดูเอานะ เยอะเลยนะที่ผมสอนมาตั้งแต่ไวยากรณ์ไปทวนเอาอะเยอะนะครับไปทวนท่องเอานะครับถือว่าเยอะแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่น้อยอ่ะจะไปท่องคือยังไงเอาไวยากรณ์ได้คือไวยากรณ์อ่ะพี่หลอดจับเลย ทุกรูปอ่ะดูเล่มไหนให้ดูเล่มนั้นดูดูไหนเล่มคือถ้าดูเล่มนั้นน่ะคือจิตเรามันมันมันจะโฟกัสที่เล่มนั้นน่ะคือถ้าเขาออกมาจะหลับตาเห็นเลยนะ
มุ่ง ครับ ครับ
โอ้ยมันอยู่หน้านี้หน้านี้มันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี้มันเป็นอย่างนั้นเลยคือให้ดูเล่มนั้นดูเล่มไหนดูเล่มนั้นสมมติเราดูเล่มเล่มเล็ก
ครับ
หรือพี่ออกดูเล่มไหนแล้วแต่ดูเล่มนี้ก็ให้จับเล่มนี้ไว้
ครับ
เอาให้มั่นเลยแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้เสริมอ่ะผมว่าดูสองเล่มพอกับปัญหาศก
จะได้ไม่ จะได้ไม่มั่ว ครับ
ปัญหาศกอ่ะอ่านแค่สองเล่มเนี้ยอันนี้คือไว้ดูอธิบายไว้ท่องอันนั้นอ่ะ อ่านแค่ห้าข้อพอท่องพอ ว่าไอ้แปลก็ลองหาเวลาดูแปลนะครับมีเวลาเยอะอยู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันกับไวยากรณ์แล้วก็แปลก่อนครับ
ห้านี่ห้างสองกันห้าปีครับ